เพิ่งรู้ว่าการร้องเพลงก็มีเลเวลกับเขาด้วย แล้วเลเวลไหนร้องเพราะที่สุดไปดู เลเวลหนึ่งกินน้ำเปล่า
จืบ
ธิดาประจำอำเภอโอ้เธอ
โอ้โห เอ้ยมีลูกคอด้วย ยังยังมึงยังทนฟังกัน้ได้
โว้ โว
ดูเหมือนน้ำเปล่าแม่งจะไม่ช่วยอะไร เลเวลสองน้ำแดง
ความงามอยู่ในความต่างโอ้เธอ
โอสาธุ นรกจะกินกระบาลกูไหมเนี่ยอาตมาโกรธเลเวลสามน้ำผึ้งมะนาว
โอ้ เธอบอกไม่ชอบลูกกุ้ง
เฮ้ยคีย์เริ่มมาแล้ว แต่ท่านั่งไม่ได้เลย มันเหมือนมันเหมือนปวดปวด เลเวลสี่น้ำเมา โอ้โหแสบคอ
จะไปเรียนร้องเพลง
เฮ้ย เชียดเค เขาร้องเพราะเฉยเลยกูนึกว่าพระเอก
ลูกทุ่ง
เอ็ม วี โอ้ยลืมไปกูคออ่อนแก้วเดียวไม่ไหวแล้วโอ้โหสภาพ อย่าบอกนะมึงจะร้องต่อ
แม่
เอ้ยโหเมาแล้วแม่งร้องเพราะกว่าเดิมอีก
คุณ เหลือบมองสักครั้
โอ้โหกูสงสารสภาพมึงมากเลยเอามีปวดหัว
ง สักวันจะร้องลูกทุ่งให้ฟัง
เอาอีกนิดจะจบแล้วแล้วไปแล้ว
เพื่อคุณจะเลี้ยวมองกัน
เฮ้ยเฮ้ยแม่งจะหลับแล้วเอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
สักท
โอ้กูไม่ไหวแล้ว นี่ลูกเอื้อนตอนจบเป็นไงล่ะ
ี